ได้ยินเสียงแคนดังลอยแล่นมาจากแม่นชัน ไผน้อพักอยู่หม่องนั้น คนไกลบ้านคือเฮา บ่นอ ทำนองหลายลองหลายเศร้า ฟังแล้วเหงา คิดฮอดแม่พอ สะกิด ใจให้คือต่อ หลายสิ่งที่รออยู่ในความจำ นับแต่ความจน พาดิ้นรนเป็นคนไกลถิ่น ความทุกข์บีบให้ต้องดิ้น ยากงานบ่เศร้าแต่เศร้าหอดคำ มาไกลหลายปีติดต่ออยู่กทม บ่ได้ฟังลำ คืนนี้เหมือนแค้นไทยถามว่าลืมทางเมื่อบ้านแล้วไป บ่เคยลืมครับ ยังคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ คิดฮอดญาติสนิทพ่อแม่พี่น้องทุกท่านคือเก่า สวัสดีเพื่อนๆนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น นี่สวัสดียามเช้าวันนี้น้าหนวดมายามเช้าเลยนะฮะตะกี้ร้องเพลงเสียงแคนจากแมนชั่นเพลงนี้เป็นเพลงที่เวลาฟังเมื่อไหร่ก็จะคิดถึงบ้านถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนปักใต้ <laughs> แต่แต่ความหมายของภาษาอ่าอีสานหรือว่า นะฮะภาษา อ่าทางไหนก็พอจะฟังเข้าใจอยู่นะนะครับก็ทำให้คิดถึงบ้านนิดหน่อย นี่วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาดูมะเดื่อฝรั่งแปลงนี้ของเราเนี่ยแหละนะครับ แปลงนี้เปรียบเสมือนแปลงทดลองเพราะว่าอ่าเวลาถึงหน้าน้ำก็น้ำจะท่วมเวลาถึงหน้าแล้งก็จะแล้งจัดนะครับก็ถือว่าเป็นแปลงทดลองแต่ว่าก็ถือว่าได้ผลในระดับหนึ่งวันนี้เรามาดู มะเดื่อของเราเริ่มติดผลแล้วนะครับนี่ พอเริ่มติดผลเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนี้น้าหนวดก็เริ่มเดินสำรวจนะครับ ต้นนี้เป็นคุโรมิสุนะฮะ เราก็ สำรวจดูว่า อ่าผลเขาเป็นอย่างไรบ้างนะฮะมีหนอนมีเอียงหรือเปล่านี่ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เดินเช้าเช้าเนี่ยเราเราต้องเดินมาดูตอนเช้านะเพราะว่าหนึ่งก็คืออากาศไม่ร้อน นี่ เห็นไหมครับ เขาเริ่มติดผลปุ๊บเนี่ย เหมือนกับเป็นการเดินดูอ่า ยังไงเขาเรียกว่าเหมือนกับสำรวจคุณภาพหน่อยนึง <laughs> ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะฮะแต่ละต้นแต่ละต้นนะครับ มาดูทางนี้บ้าง นี่นะครับ ตะกี้อ่าเป็นคุโรมิสุอันนี้บารอนเน่นะครับ บารอนเน่นี่ผลจะออกลักษณะ นี่ยาวๆหน่อยนึง ถ้าถ้าผลออกมาลักษณะนี้ถือว่าเป็นผลที่ อ่า คุณภาพนะครับ ถือว่าผลที่เป็นเป็นผลที่มีคุณภาพใช้ได้เลยแหละนะฮะถ้าถ้าลักษณะผลเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ แต่ละต้นก็จะทยอยติดผลนะ นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นที่น่ายินดีมากเลยนะครับก็คือมะเดื่อของเราเนี่ย ไม่ว่าผลจะออกมาเท่าไหร่ตอนนี้มี ลูกค้านะฮะเขาสั่งจอง จองกันข้ามปีก็มี <laughs> ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับบางคนยังไม่ได้เลยนะ เออเนื่องจากว่าผลผลิตเราก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายคือเราทำเองอะนะครับเราทำเองแล้วเราก็ทำแบบ อ่า แบบ ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีมันก็เลยทำให้ผลเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ได้อ่า ไม่เยอะแยะมากมายแต่ว่า เราเน้นที่สุขภาพ นี่นะครับ นี่เห็นไหมฮะโอ้ ทยอยติดผล นะครับ เรื่อยๆนะฮะ บางต้นเนี่ยก็เป็นต้นที่ซ่อมอันนี้ต้นที่ ที่ได้หนวดซ่อม ก็คือมาเสียบซ่อมเพราะว่าที่โดนพายุนะครับ ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะต้นเนี้ย เนี่ยหลังจากที่เราเสียบแผลเริ่มสมานดีปุ๊บเนี่ย ก้านเริ่มยาวปุ๊บผมก็ตัดนะฮะ ตัดยอดเขาหมดเลยเพื่อให้เขาเอาน้ำเลี้ยงเนี่ยนะครับธาตุอาหารต่างๆเนี่ยไปเลี้ยงแผล ไปสมานแผลนั่นเอง นะครับก็จะตัดนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้ผลก็ เริ่มติดนะ อันนี้ตัวนี้ตัดยอดใหม่ นะครับ นี่ ทางนี้ ก็ถือว่าติดผลหมดเลยนะครับ แต่แต่บางสายพันธุ์ก็จะติดช้าติดเร็วก็แล้วแต่แต่ละต้นนะครับก็จะจะมีความแตกต่างกันบ้างนี่ต้นนี้ต้นนี้โอ้เกือบไปวันก่อนวันก่อนนั้นหนวดตัดหญ้าเสร็จปุ๊บแล้วเครื่องตัดหญ้าไปตัดนะฮะ ซีกหนึ่งเลยนะครับไปเนี่ยเกือบ เกินซีกอีก นะฮะก็เลยเอาเทปพันเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเสริม อ่าอุทุมพรไปให้อีกทีหนึ่ง กำลังติดผลอยู่พอดีเลยนะครับตกใจเลยไม้ตกใจ นี่นะครับ เนี่ยเราก็เดินสำรวจดูนะครับช่วงเช้าว่ามันมีมดมีแมลงหรือเปล่าหรือว่าใบมันถ้าใบมันหนาเกินนะครับเราก็สามารถที่จะลิดใบได้เนี่ยกิ่งของตออุทุมพรออกมาเราก็ลิดออกแบบนี้นะครับ นี่ ครับถ้าใบหนาเนี่ยเราก็ลิดใบด้านล่างนี่ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ภูมิใจนำเสนอมากเป็นไม้ที่ ต้นนี้เป็นไม้ที่เหมือนจะไม่รอดแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยเพราะว่า แผลของเขาก็ไม่ค่อยสมานเท่าไหร่ นะฮะแผลของเขาไม่ค่อยสมานพอไม่ค่อยสมานเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับไม้ที่ไม่สมบูรณ์นะฮะ นะครับน้าหนวดก็เลยทำการตัด นะครับตัดแล้วตัดอีกเลยนะฮะดูเนี่ยรอยตัด นี่ตัดตอนแรกตัดตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็มาตัดตรงนี้ นะครับ แล้วก็มาตัดอีกรอบหนึ่งแล้วก็เว้นกิ่งไว้แค่นี้นะครับเขาก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นมา เริ่มติดผลแล้วนะครับ เริ่มติดผลแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้เนี่ยนะครับถ้าเราเข้าใจกับเขาสักนิดหนึ่งเนี่ยเราก็ สามารถที่จะพอ แก้ไขปัญหาได้ นี่นี่ไว้อิสราเอล นะครับไว้อิสราเอลก็ เริ่มติดผลแล้วเหมือนกัน นี่ จริงๆแล้วมีทางโน้นอีกนะฮะมีบูซ่ามีอะไรก็เริ่มติดผลเหมือนกันนะครับปีเตอร์ฮันนี่ก็เริ่มติดผล เห็นไหมครับนี่คือสวนมะเดื่อเล็กๆของเรานะครับที่เราเริ่มต้นจาก จากพื้นที่ที่ ถ้าใครมองก็คิดว่ามันจะปลูกไม่ได้นะ แต่ว่าก็ถือว่าตอนนี้เราทำมา สำหรับผมนะ ความสำเร็จผมคิดว่ามันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอ <laughs> เอาเจ็ดสิบไปก่อน <laughs> ถือว่าเกินครึ่งแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็ อ่าก็ว่ากันไปตามฤดูกาลนะครับ ว่ากันไปตามธรรมชาตินะฮะเพราะว่าบางสิ่งบางสิ่งบางอย่างธรรมชาติเราฝืนไม่ได้ใช่ไหมฮะ นี่นะครับวันนี้ก็เลยอยากให้พี่ๆเนี่ยได้เห็นนะฮะให้มาดูนะครับว่าตอนนี้มะเดื่อฝรั่งของเราเนี่ย เริ่มติดผลแล้วนะครับหลังจากที่เราตัดแล้วก็คือใครถ้าติดตามช่องนี้ของผมมาตลอดเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่าตรงนี้ผมทำมาตั้งแต่ไม่มีอะไรเลย เนี่ยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ จนวันนี้ก็ถือว่าเราก็ ดีใจ นะครับ อ่ะวันนี้ก็พามาสำรวจมาดูแลมันเดินดูเขาหน่อยนะครับถ้าสมมติว่าเราปลูกแล้วทีเนี้ย นะฮะถ้าเรามีเวลานะมีเวลาก็เข้ามาดูเขานะครับเราก็มีการแต่งลิดใบลิดอะไรออกเนี่ยใบที่มันเป็น อ่า ที่มันหนาเกินนะฮะบางทีใบมันหนามันจะคลุมที่โคนแบบนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะคลุมพอมันคลุมเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้มดให้แมลงเนี่ยเข้ามาอยู่ ซึ่งบางทีถ้าเราดูเผินๆเนี่ยอาจจะเหมือนไม่มีนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแมลงหนอนเข้ามาอยู่เต็มไปหมดแล้วข้างใน นะครับ ต่อไปเขาก็จะมากินผลเขาก็จะมากินยอดกินใบ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เราก็ต้อง อ่าหมั่นตรวจสอบ เดินดูเขาในแต่ละวันเวลาเขาได้ยินเสียงเราเขาจะรู้สึกมีความสุขเหมือนกันต้นไม้ก็เหมือนคนนะร้องเพลงให้เขาฟังบ้างวันละเพลงสองเพลงนะครับ <laughs> วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ ก่อนจากกันนะครับ ก็ขอให้พี่ๆเนี่ย ประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแด่ตัวท่านและครอบครัวนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากช่องพี่ต้อม ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนช่องพี่น้อย น้อยทำสวนช่องพี่เอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ นะครับ แล้วก็ช่องเกษตรกรชาวบ้านนะครับ แล้วเดี๋ยวผลเริ่มใหญ่เริ่มอะไรยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตดูกันอีกทีนึงสำหรับวันนี้นหนวดลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับนหนวดลาไปแล้ว สวัสดีครับ ยามเช้าลมหนาวแผ่วมา จับจ้องกาย